แหมมีข่าวนะคะมาให้ลุ้นอยู่เรื่อยเลยค่ะสำหรับน้องลิซ่า blackpink นะคะที่ไปถูกอกถูกใจนะคะกับเหล่าบรรดาพ่อจีนแม่จีนค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเขาก็สนับสนุนน้องอย่างเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะอย่างที่ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะว่าน้องก็เป็น spokesperson ให้กับทางดาวนี่นะคะแถมก็ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับนมด้วยใช่ไหมแน่นอนค่ะว่าหลายคนนะก็กำลังเฝ้ารอนะคะถึงผลิตภัณฑ์ตัวถัดไปนะคะว่าเธอจะได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์กับสินค้าแบรนด์ไหนนะคะ เพราะว่า YG เองนะคะก็มีการออกมาพูดแล้วเหมือนกันนะว่ามีคนนะมารุมจีบนะคะอยากจะให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์หลายสินค้ามากนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือมาแล้วนะว่าเธออาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับมือถือนะคะค่ายยักษ์ใหญ่ค่ะ แต่ตอนนั้นนะคะก็ยังไม่อยากเอามาทำคลิปข่าวนะคะเพราะว่ามันก็ยังดูเลื่อนลอยไปหน่อยนะแต่ว่าวันนี้ค่ะมีที่น่าสนใจคือแม้กระทั่ง Official นะคะของฝ่ายมือถือของเว่ยป๋อค่ะมีการออกมา repost ภาพของน้องลิซ่า blackpink นะคะแล้วก็มีการเขียนแคปชั่นค่ะประมาณว่า Booking โฆษณาเอาไว้นะคะเอ้นี่มันระดับ Official ของเว่ยป๋อนั้น ถ้ามาโพสต์แบบนี้นี่มันหมายความว่ายังไงเขาน่าจะมีข้อมูลที่แน่นกว่าข่าวลือทั่วไปนะในสายตาแอนนะก็มองว่าเอ้ยมันน่าจะมีความเป็นไปได้แต่ว่าเขาไม่ได้แจ้งว่าเป็นตัวไหนนะคะหมายถึงว่ามือถือค่ายไหนนะอย่างนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าไอ้ที่ลือๆมาว่าจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ vivo นั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวอื่นเพราะว่าแน่นอนค่ะหลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ blackpink เนี่ยจะไปถือตัวอื่นได้เหรอเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะคะ เจนนี่ก็ถือเจนนี่เรดนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีการบุกไปที่จีนแล้วนะแล้วก็ตัวอื่นๆนะคะที่สาวๆ blackpink นะรุ่น A51 ที่เห็นในโฆษณานะคะก็เป็น blackpink นะคะแต่อย่าลืมค่ะว่าถ้าคุณตามใน IG อย่างต่อเนื่องนะคะคุณจะเห็นค่ะว่า Samsung Flip นะคะที่มีการส่งมาให้พี่ซูถือนะคะแล้วก็โรเซ่ถือแต่คุณจะไม่เคยเห็นใน IG ของน้องลิซ่ามาโพสต์เลยนะแล้วก็วันก่อนที่มีการมาไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชัน V Live นะคะก็เห็นแค่3สาวเองนะที่มาติดสติกเกอร์ใน Samsung Flip เนี่ยก็จะมีแค่เจนนี่โรเซ่นะคะแล้วก็พี่สู่3คนเท่านั้นแต่น้องลิซ่าไม่ได้อยู่ในเฟรมนั้นด้วย ก็ไม่แน่นะคะอาจจะมีลุ้นก็เป็นได้นะคะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะถ้าเงินเข้ากระเป๋าน้องลิซ่านะคะเราควรจะปรบมือแสดงความยินดีจริงไหมคะก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ ก็ตอนนี้นะคะขอเรียกว่ามีลุ้นแล้วกันค่ะถ้ายังไงมีความเคลื่อนไหวอะไรที่เพิ่มเติมหรือมากกว่านี้หรือมีการ confirm แล้วนะคะยังไงเดี๋ยวแอดจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกแล้วกันค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า